สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดินดูรอบบ้านแล้วเจอเซลารี่หรือขึ้นฉ่ายเยอะมากเลย ก็จะเอามาทำเมนูข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดขึ้นฉ่าย อ่า นี่ก็จะเป็นข้าวที่หุงสุกนะคะ แล้วก็จะเอามาคลุกกับซีอิ๊วดำหวานก่อนนะคะ อ่า อันนี้เป็นเทคนิคของใครของเรานะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องไปคลุกใน อ่า กระทะนาน อ่า อันนี้เป็นเครื่องที่เราจะใช้ผัด อ่า ข้าวที่คลุกเรียบร้อยแล้วเติมเกลือกับน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตอนคลุก อ่า เสร็จแล้วเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากัน มีแครอท มีไก่ยอเจนะคะ มีเห็ดหูหนู อ่า มีกระเทียมหนึ่งกีบนะคะ ทุบแล้วก็สับๆให้ละเอียดเติม น้ำมันมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะ ก็ ผัดไปมา ถ้าแห้งแล้วก็เติมน้ำลงนิดหน่อยให้สุก ไม่เน้นเติมน้ำมันเยอะนะคะ อ่า เป็นเมนูคลีนคลีนลีนลีนเลยนะคะ เป็นผัดที่ใช้น้ำมันน้อยมากนะคะ เพื่อสุขภาพเนาะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟแรง ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก อ่า นี่เป็นเซลารี่กับผักหอมนะคะ ที่ปลูกไว้หลังบ้าน อ่า ซอยเล็กๆแบบนี้ อ่ะ มองออกไปก็จะเห็น ผักนะคะ ต่างๆ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ น้ำมันมะพร้าวใส่เพียงแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนิดเดียว นะคะ ที่เติมลงไปเพื่อที่จะผัดนะคะ เติมลงไปนิดเดียว อ่า เห็ดหูหนูดำนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือด เกี่ยวกับระบบเลือดด้วย อ่า ซีอิ๊วดำหวาน มีดอกเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีนะคะ เติมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ นะ ก็จะผัดไปมา แต่จริงๆเราไม่ผัดบ่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใช้ไฟกลางค่อนอ่อนอยู่แล้วก็ทิ้งไว้ถ้าแห้งก็เติมน้ำเพียงแค่ นิดหน่อยนะคะ อ่า พอสุก ใกล้สุกแล้วเราก็เติมข้าวลงไป ข้าวที่เราคลุกกับซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็ดอกเกลือ กับน้ำตาลนะคะ ให้ซึมเข้าไปในข้าว อันนี้ก็คือผัดเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ พอผัดเข้ากันแล้วเนี่ย ก็จะ อ่า นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนที่คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็คือปิดไฟแล้วนะคะ สำหรับเมนูข้าวผัดเซลารี่นี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะ